วันนี้ผมจะมาเล่นเกม สปีดบำเพ็ญอัปเดต 1.4 มีรถอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 คันครับ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่ใช่รถที่มีอยู่แล้วแล้วเขาอัปเดตใหม่นะครับ เป็นรถใหม่ที่เข้ามาล่าสุดเลย มีทั้งหมด 5 คันตามรูปที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เลย ได้ไหมนี่ ผมรู้สึกว่า map มันค้างๆนิดนึง ไหนดูซิ โอ้โห 2 คันนี้ เอาละกำลังจะแข่งกัน เอ้ยทุกคนอันนี้มันรุ่นอะไรนะ ผมจำชื่อรุ่นนี้ไม่ได้ว่ะ ไอ้คันเขียวๆเนี่ย อ๋อ มันคือคันนี้ เอาเฮ้ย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 โอ้โหใครมันเดินขึ้นรถผมมาเนี่ย รถที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดมันจะอยู่คันล่างสุดเลยครับผมนับไปเลย 5 คันล่างเป็นรถที่อัปเดตมาใหม่ตลอดเลยตั้งแต่อัปเดต 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 ละ map ค้างอีกแล้วครับ อะไรวะเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย map ค้างบ่อยมาก มาดูคันแรกครับผม คันแรกที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็น G O N O เหรอ G O N O ชื่อรถมันแปลกๆอย่างนี้อ่านยากมากเลยครับ ผมไม่ชินไม่คุ้นกับรถแบบนี้เลย เป็นสกูตเตอร์ รถแนวสกูตเตอร์ใช่ไหมไม่ใช่หรอ อ๋อใช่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 ไป เฮ้ยโอ้ยเกียร์เดียว ใช่ มันเป็นรถ automatic นะครับ เกียร์เดียวเฟี้ยวเฟี้ยวไหมโห เดิมๆครับผมไม่มีการจูนฮะ วิ่งที่ 300 กิโลเมตร ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยวิ่ง 300 กิโลเมตร โอ้โหรอบค้าง นี่ผมปล่อยคันเร่งแล้ว ผมปล่อยคันเร่งแต่รอบยังค้างอยู่โอ้ต้องเบรกเอาเองครับ ไม่งั้นเนี่ยรถวิ่งไหลยาวเลย แรงเกินเดิมๆวิ่ง 300 นี่มันคือไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เฮ้ย ยกล้อได้ไหมคันนี้ คันนี้ไม่สามารถกดยกล้อได้ครับ บางคนสงสัยกดยกล้อยังไง ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วครับ ถ้าเล่นในคอมกด Control นะครับ มันจะอยู่ข้างปุ่ม Windows ข้างปุ่ม Ultimate นะครับผม YZF R3 ไม่ใช่ R15 ครับผม คันนี้เป็น R3 R3 ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงไฟหน้ามันจะเป็นแบบเหมือนไฟตาเหี่ยวครับผม นี่ฮะ ไฟหน้าค่อนข้างแบบดุดันมากครับผม เป็นเอกลักษณ์ของ R3 คือชอบอะทรงมันหล่อเลยนะ คือเป็นบิ๊กไบค์อันนี้มันกี่สูบนะ2หรือ3นะ หรือว่า4วะ หรือว่า2วะ น่าจะ2ปะไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า วิ่งเท่าไหร่ อันนี้เพิ่งออกจากศูนย์มาเลยนี่ ป้ายทะเบียนก็ยังแบบติดป้ายทะเบียนยามาฮ่ามาเลย ตายฮะ สับ2กำคลัตช์เข้าเกียร์ครับผม YZF R3 โอ้โห ความเร็วเทียบกับคันเมื่อกี้ คันไหนตึงกว่ากันวัดกับวัยรุ่นว่ะแซงหมดว่ะ มี6เกียร์ฮะ นี่ฮะ ข้อดีของบิ๊กไบค์ครับผม วิ่งทางตรงทางยาวเนี่ยก็คือจะได้เปรียบนะครับ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ คันนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอุ้ยเบรกถึงไหม เบรกอยู่พอดีฮะต้องใช้ระยะในการเบรกนิดนึงครับ โอ้โหแต่ละคนนี่คือแบบซิ่งกันมา เป็นแต่แบบวัยรุ่นดันโลกันทั้งนั้นเลยนะฮะโอเค คันต่อไปเป็นมอไซค์โอ้โหคันนี้เล็กมากเลย Honda อะไรเนี่ย คันนี้ผมไม่คุ้นเลยครับผมไม่รู้จักชื่อด้วยครับว่ามันชื่ออะไร ทรงมันเหมือนแบบรถวิบากเล็กอ่ะรถวิบากเล็ก เฮ้ยเสียงเป็นไงไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเลย ได้ยินแต่เสียงคนรอบข้างเฮ้ย ดูคติก็มาคันสีแดงด้านหลัง โอ้อันนี้คือมาแบบไม่ได้เตรียมตัวกันมานะครับเนี่ย ยังไงครับผมไปพร้อมกันเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยวใครเป็นคนนับเวลาวะโอ้ไอฝั่งซ้ายมือเรานี่เองผมมองไม่เห็น <laughs> ประเด็นคือเอาคันนี้มา <laughs> ตามไม่ทันเลย โอ้ my god ดูดิโอ้โหหายหมดฮะ เพิ่งขึ้นมา200เองครับ เขาน่าจะวิ่งกันไป300กิโลเมตรแล้วมั้งนั่น โอ้มี5เกียร์ฮะดันสุดๆแล้วครับผมรถเราล้อมันเล็กนะ <laughs> ดันสุดๆแล้วฮะได้250นะครับ โอ้โหหายตั้งแต่ออกตัวเอาจริงเพราะว่าจังหวะออกตัวผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนนับเวลา หันมาอีกทีคือแบบ นี่ออกตัวไปห่างประมาณ ช่วงหนึ่งเสาไฟฟ้าได้ละ เฮ้ยเขาดันกันยาวมากเลยทุกคนดูดิเขาดันไปอีกเนี่ยฮะ นี่ครับเขาดันมาหยุดที่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับเวลาออกครับผมออกงี้เลยฮะคันต่อไปมาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า โอ้ยทรงแบบนี้นี่วัยรุ่นชอบครับผม 110i นะครับผมย่นอาร์มครับ คันนี้ผมว่าเราน่าจะสู้ได้นะครับผมมาครับผมรอให้คนในเกมนับเวลานะครับผมแล้วผมไปใส่ตัว P ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมใส่เกียร์ P แล้วมันค้างอยู่เกียร์ P นะทำไมผมกดปิดเกียร์ P ไม่ได้วะผมว่าเกียร์ P มันน่าจะค้างอยู่แล้วปะ โอ้โหวิ่งไม่ออกครับ โอ้โหวิ่งไม่ออก เฮ้ยมันค้างอยู่เกียร์ P อ่ะโอ้โหเขาไปกันถึงนู่นละ เนี่ยผมกดตัว P แล้วฮัลโหล แล้ววิ่งอยู่แค่นี้ฮัลโหลเหมือนว่าเราจะต้อง spawn ใหม่นะโอ้ไปไม่ทันเพื่อนเลยทีนี้โอเคไปคนเดียวก็ได้อุ้ยคันนี้มีท่าหมอบไว้เฮ้ย เอาว่ะท่อสั่นท่อสั่นดูดิ สมจริง อุ้ย260ครับผมสับไปที่เกียร์4ฮะ ยังไงครับผมดันขึ้นได้อีกไหมฮะสุดแล้วครับผมที่260ฮะ ไอฮะยิงยาวๆกันไปครับกับเว็บ 110i ย่นอาร์มครับผม ลูกเท่าไหร่ลูก5เท่าไหร่ชักเท่าไหร่ไม่รู้ครับผม ฮะไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่มีข้อมูลรถนะฮะ คือเราซิ่งอย่างเดียวโอ้โห แต่ก็ดันดันดันสนุกอยู่นะ ทำไปเล่นไปโอ้ เสียจังหวะเลยอ่ะแล้วเรามาดูคันสุดท้าย คันนี้น่าจะตึงนะครับผมนี่ฮะ KR ปะเนี่ย KR ชัดๆเลยโอ้โหชอบเสียงวะ เสียงโคตรแสบดากครับ โอ้โห X-Max เอ้ย Forza ใครวะหน้าล้อเขียวๆ เอาดี270ครับผม ได้อยู่นะได้อยู่ทำไปเล่นไป ก็แรงอยู่นะครับผม แต่คันแรกคือแรงสุดแล้วนะ <laughs> คันที่ผมไม่คิดว่ามันจะแรงแต่มันก็ดันแรงแบบเซเวอร์วังอลังการเลยนะฮะเนี่ยไอ้คันเนี้ยคือไม่ได้คิดเลยว่ามันจะแรงอุ้ยเปิดเบาะได้ด้วยเดี๋ยวนะชื่อมันอ่านว่าอะไรนะขอดูใกล้ๆสิจิออโน่เหรอจิออโน่ ผมอ่านถูกหรือเปล่าวะทุกคน แต่ภาพนี่คือสวยมากนะครับผมแบบพวก texture รถโอ้ยอันนี้เป็นการทดสอบเอาขาตั้งคูลง ปุ๊บยกล้อเลยไม่ยกนะฮะไม่ยก ดูคันนี้ตึงขนาดไหนดู คันที่ผมไม่คิดว่าจะตึงมันวิ่งไป300โคตรแรงฮะคันนี้ผมชอบว่ะ ดู เท่าไหร่ครับดู303ฮะแรงกว่าทุกคันที่ขับมาอีกนะฮะ เฮ้ยมันจะตึงเกินไปเปล่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากจะลองขับคันหนึ่งดูมา Forza โอ้โหมันคือรถที่ผมอยากจะได้ นี่ Forza โอ้ล้อเขียวฮะ ถ้าเป็นรถผมผมจะใส่เป็นล้อสีน้ำเงินเพราะว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่โทนสีน้ำเงิน โอ้ย Forza ทำเป็นเล่นไปวิ่ง300เลยนะเนี่ย Forza 350เนาะเป็น Forza ตัวเก่าครับผมไม่ใช่ Forza ตัวใหม่ เอาเรื่องนะฮะเอาเรื่อง แรงมากครับ โอ้โหเข้าโค้งไหวไหมดิไหวไหมนี่ มี Forza ตัวใหม่ไหมผมอยากจะขับ Forza ตัวใหม่ อันนี้เป็น X-Max ปะ เอ้ยถ้าเทียบกับ X-Max ล่ะคันไหนวิ่งจวดกว่ากันวะ โอ้ X-Max รู้สึกว่าใส่ล้อเล็กนะครับผม รถ300 cc ใส่ล้อเล็กนี่มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะเอาจริง เท่าไหร่ฮะ X-Max ครับวิ่งไป275ครับผมไม่ถึง300ฮะ ก็ยังไม่จวดจ้าเท่าไหร่ครับผมแต่ผมอยากจะรู้ว่ามันมี Forza ตัวหน้าใหม่ไหมไม่มีครับผมโอเคอ่ะมาครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครชื่นชอบฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับนะฮะก็มาเล่นกันได้นะครับผมใครที่อยากจะขับรถซิ่งซิ่งรถเล่นนะครับผมนี่ฮะ ผมไปซ้อนคนอื่นอุ้ยคันนี้125ชอบกดไลค์ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ